มันลงตรงนี้นะเมื่อกี้เนี่ย นี่ไง นี่ไง โอ้ย <laughs> ยิงอะไรวะเนี่ย ออกมาสิ ไม่ออกจะไปหาแล้วนะ ตะเอ๋ ไอ้นี่มันหลบเก่งเว้ย ตะ ซ้อมยิงว่าวไหมเนี่ย เป็นงานเว้ย เป็นงานเว้ย <laughs> ขอโทษนะ พี่ฝึกมาดี อีกตัวหนึ่งไปไหนอะ เมื่อกี้ยังเห็นแวบๆไปเลย น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ เพราะว่ามันลงตรงนี้มันไม่น่าจะไปได้ไกล เอ้า ขาใครเนี่ย <laughs> แรงแกนบ่เนี่ย <laughs> สงสัยจะง่วง มันน่าจะมาชุบกันตรงนี้แหละ นั่นไง มีตัว มีตัว กี่ตัวเนี่ย น่าจะตัวเดียว รีบไปไหนจ๋า รีบไปไหน ดาวหนึ่ง อุ้ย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  โห มีพวกเว้ย เอาระเบิดไปกิน ไอ้นี่ไม่เป็นงานเว้ย เป็นงานเว้ย สงสัยเจ็บอยู่ ไปกินอีกสักสองลูกสิ แถมลูกนึง โหวิ่งผ่านเลย ใครจะเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ถือปืนระยะกลางนะ อ่อนแอก็แพ้ไป